สวัสดีครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยกับบรรยากาศ ฝนตกนะครับ วันนี้ ได้มีโอกาสไปขึ้นศาลล้มละลายกลาง เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่ ถนนแจ้งวัฒนะเป็นศูนย์ราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นศาลปกครอง ศาลล้มละลายกลาง ทุกสิ่งทุกอย่างจะอยู่ในนั้นหมดครับ วันนี้ก็ได้ไป ออกจากบ้านตื่นตีห้าครับ ออกออกจากบ้านก็ประมาณหกโมงเช้า ไปถึงที่นู่นเจ็ดโมงเช้าพอดีครับระยะทาง ยี่สิบสามกิโลเมตรครับจากบ้านไปที่ศูนย์ราชการ กว่าจะเสร็จวันนี้ก็ปาเข้าไป ตอนนี้ เกือบเที่ยงครับผมก็ได้เดิน ในระหว่างเดินทางที่จะกลับบ้านไร่ผมก็ได้มาเล่า เหตุการณ์ที่ไปวันนี้ว่ามีจุดพลิกผันมีจุดอะไรบ้างไหมครับ สรุปแล้วคือ ผมไปขอความเห็นใจต่อศาล เพื่อเลื่อนพิจารณา ไปอีกนัดหนึ่ง นะครับ ศาลก็ ให้ความเมตตาครับ แต่การให้ความเมตตาในเลื่อนนัดนี้ เราต้องมีเหตุผลและได้ไปดำเนินการติดต่อ มีหลักฐานการติดต่อ พูดคุย กับธนาคารออมสิน และธนาคารออมสินก็ได้ แจ้งกับทนายที่เป็นโจทย์ในวันนี้ เขาก็ได้คุยกัน ถ้าเผื่อเราไม่ทำแบบนั้นศาลก็ไม่อนุมัติให้เลื่อนครับ ก็จะปิดคดีไปให้เราเป็นคนล้มละลายไป แต่วันนี้เป็นคำโชคดีของผมอีกวันหนึ่งคือ ศาลให้เลื่อน ไปอีก ตอนแรก วันที่สิบเมษา ทนายโจทย์ไม่ว่างครับ วันที่เออ วันที่สิบพฤษภาหกหก ทนายโจทย์ไม่ว่าง วันที่สามพฤษภาหกหกทนายโจทย์ไม่ว่าง ก็เลยมาได้เป็นวันที่ หนึ่งพฤษภาหกหก ตรงกับวันจันทร์ครับ ซึ่ง ปัญหามันก็จะมีอีกจุดหนึ่งคือ เดิมที ต้นเดือน ต้นเดือนพฤษภาหกหกผมจะต้องไปติดต่อ กับธนาคารออมสินเพื่อ จะไปทำ สัญญา ประนอมหนี้ เพื่อให้มีผลจากเช่นไปเดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาก็ มีผลสามเดือนก็คือทำเรื่องพฤษภา ต้องเอาเงินไปให้ธนาคารออมสิน ภายในสามเดือนก็คือสามสิบ สิงหาคม แต่ทีนี้เริ่ม กระชั้นชิดบีบหัวใจเข้ามาอีกหน่อยหนึ่ง เนื่องจากว่า ผมได้โทรศัพท์ไปหาเจ้าหน้าที่ของ ธนาคารออมสินครับเขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นถ้าศาลนัดแบบนี้แล้ว ผมจะต้องรีบไปดำเนินการ ทำสัญญาประนอมหนี้กับธนาคารออมสินใหม่ แทนที่ผมจะได้ยืดระยะเวลาไปถึงสิงหานะครับ เท่ากับว่า ภายในสิ้นเดือนนี้ผมจะต้องไปทำสัญญาประนอมหนี้กับธนาคารออมสินก็จะเริ่มนับไป มีนาเมษาพฤษภาเนี่ยครับ ภายในพฤษภาคมเนี่ย ผมจะต้องมีเงินไปปิดหนี้ แต่ว่า มัน บีบหัวใจตรงที่ เงินกู้สหกรณ์ออมทรัพย์ อาจจะไม่ทันภายในเดือนพฤษภาคมไงครับ ก็เท่ากับว่าผมจะผิดผิดสัญญากับธนาคารออมสิน มันก็จะปิดเกมอีกปิดเกมที่ไม่สวยหรู ซึ่งธนาคารออมสินก็จะทำเรื่องเนี้ยไปให้สำนักงานใหญ่อนุมัติมันเขาก็จะมีระยะเวลาอนุมัติ ภายในสามเดือน ซึ่งมันก็ สามเดือนที่นี้คือครบ ในเดือนพฤษภาพอดี ซึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมอ่ะ หมายความว่าผมจะต้องมีเงิน ไปปิดออมสินแล้วนะครับ ผมถึงจะไป ไปขึ้น ไปขึ้นศาลครั้งที่สาม เนี่ย คงจะต้องรอ ปาฏิหาริย์อีกรอบ ถูกหวย รวยเบอร์ เป็นไปได้ไหมครับถูกหวยรวยเบอร์ และอีกอย่าง ต้องมาลุ้น ว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ เขาจะอนุมัติให้เงินเมื่อไหร่เนื่องจากว่า ส่งหนังสือ ยื่นเงินกู้ไป วันที่ยี่สิบห้า มกราคม แสดงว่า ตกคิวรถไฟขบวนสุดท้ายเนื่องจากว่าเขาบอกว่า ต้องให้สมัครเป็นสมาชิก ฌาปนกิจสงเคราะห์เข้าไปด้วยก็เลย ทำเอกสารเพิ่มเติมเข้าไปสมัครสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ เท่ากับว่าแทนที่จะประชุมเดือนหน้าก็ เลื่อนเข้าไปเป็นเดือนมีนาคม หมายความว่า ต้องมาลุ้น มีนาเมษาพฤษภาสามเดือนนะครับ สหกรณ์ ออมทรัพย์ที่ยื่นกู้ไปเนี่ยเขาจะอนุมัติทันหรือไม่ มันเป็นอะไรที่ ทุกอย่างขีดเส้นใต้ไว้หมด หนึ่ง ศาลขีดเส้นใต้ ที่จะไปวันที่หนึ่งพฤษภาคม ออมสินขีดเส้นใต้ ไว้ที่ จากแต่เดิมขีดเส้นใต้ไว้ที่เดือนสิงหาคม ซึ่งมันจะหมดอายุความคราวนี้ก็กลายเป็นว่า ถ้าเร่งให้ผมไปยื่น ทำ ปรับโครงสร้างหนี้ภายในสิ้นเดือนนี้ก็เท่ากับว่าเลื่อนไป มีนาเมษาพฤษภาสามเดือนเนี่ย ออมสินก็ให้แค่นั้นสามเดือนผมบอกว่า ขอกรกฎาสิงหาได้ไหมครับผมกลัวว่าเงิน สหกรณ์ที่กู้ไปผมจะออกมาไม่ทันก็เท่ากับว่าผมไปผิดสัญญา กับศาลไปผิดสัญญากับธนาคารออมสินซึ่ง เรื่องที่จะไปบังคับให้คนเงินกู้เราให้ปล่อยเร็วๆเนี่ย ซึ่งทุกคนทั้งประเทศเขาก็กู้เหมือนกันหมดผมก็คง ไม่มีอภิสิทธิ์ที่จะโทรไปหา เจ้าหน้าที่สหกรณ์บอกว่าอนุมัติให้ผมก่อนคนอื่นได้ไหมเนี่ยมันไม่ใช่ครับต้องเห็นใจเขาทุกคนยื่นกู้ไป มีปัญหาหมด มันก็ต้องไปตามคิวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เอาเป็นว่า ก่อนสิ้นเดือน ก่อนสิ้นเดือนเนี้ยก่อนสิ้นเดือน กุมภาพันธ์เนี่ย อีกครึ่งเดือนเนี่ยอีกสิบ สิบห้าวันเนี่ย ต้องไปติดต่อธนาคารออมสินต้องไปทำ สัญญาประนอมหนี้โดยเตรียมเอกสารทำเนาทะเบียนบ้านหนังสือรับรองเงินเดือนบัตรประชาชน statement หนังสือยื่นคำขอกู้ไปที่ กรมส่งเสริมหนังสือ ที่ศาลเลื่อนนัดเพื่อที่จะให้สำนักงานใหญ่ออมสินอนุมัติครับ เพื่อที่วันนั้น ตอนที่ผมไปขึ้นศาล วันที่หนึ่งพฤษภาผมจะได้เอาหลักฐานว่าเนี่ย ผมไปติดต่อกับ ธนาคารออมสินแล้วนะ ทำสัญญาประนอมหนี้แล้วเผื่อท่านจะ อนุมัติ ให้ผมเลื่อนได้อีกครั้งหนึ่งก็ยังดี ผมกลัวว่าถ้า ถ้าเงินกู้ออกทันก็กลายเป็นว่าผมปิดเกมได้เร็ว ปิดเกมได้ดีหมายถึงว่า แต่ถ้า ออมสหกรณ์ ออกช้า สมมุติว่า หลักฐานที่ยื่นไปครบมีนาเริ่มสตาร์ทมีนา สหกรณ์ประชุมเมษา เป็นไปได้ที่ ภายในสองเดือน เขาจะให้เงินก็คือพฤษภา กับมิถุนา นี่แหละครับ อาจจะเป็น ฟางเส้นสุดท้ายเล็กๆที่ผมจะต้องเร่งหาวิธี ก็คงขอกำลังแรงใจจาก ท่านผู้ชมนะครับผม เป็นกำลังแรงใจให้ผมสู้ไปอีก อึดใจหนึ่ง ผลเป็นประการใดจะมาแจ้งให้ทราบนะครับ เอาเป็นว่า หนึ่งพฤษภาต้องไปศาลอีกรอบ สิ้นเดือนนี้ต้องไปออมสินอีกรอบ และลุ้นภายใน สามถึงสี่ เดือนนี้ให้สหกรณ์ อนุมัติ เงินกู้ให้เสร็จเพื่อที่จะไปปิดให้เสร็จ แล้วก็ขอกำลังแรงใจทุกคนนะครับ ให้ผมผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแล้วก็ ฝากกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปครับ เพื่อให้อย่างน้อยๆก็เป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ทำคลิปต่อไปครับผมตอนนี้ก็ อีกประมาณสองชั่วโมงฝนตก ก็จะถึงบ้านแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ